สวัสดีค่ะ ชาวโซเชียล คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่จะมาอวดน้อง My Melody เฉยๆ อย่างที่ทุกคนรู้นะ ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่ My Melody ครบ ห้าสิบ ปีค่ะ อุ๊ย อายุเยอะกว่าเราอีกอะ แต่ว่าน้องก็ยังน่ารักไม่เปลี่ยนแปลง ทำให้ทั่วประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะมีน้อง My Melody เต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าคาเฟ่หรือว่าร้านอาหารก็ทุกอย่างจะเป็นแบบว่า collab กับน้อง My May ไปหมดเลย และคลิปนี้นะคะเราก็อยู่กันที่นาโกย่าค่ะ เป็นร้านคาเฟ่สัญจรนะ มีทั้งนาโกย่าโตเกียวโอซาก้าก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ แต่วันที่ซนไปกินเนี่ยเป็นเดือนอ่ามกราคมนะคะ ก็คือหมดไปแล้วนะ แล้วตอนนี้ก็น่าจะไปจัดอยู่ในจังหวัดอื่นนะคะ ทุกคนก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะ แล้วเราก็จะมาอวดความน่ารักของน้องเฉยๆนะคะ เพราะว่าเราชอบน้องมากเลย เมนูที่ซนสั่งมาเราก็ต้องครบสูตรสิ มีของคาวเมนูหลัก เครื่องดื่ม แล้วตบตามด้วยของหวาน ความจริงอะของหวานน่ะซนอยากกินพาเฟ่นะ เพราะซนชอบกินไอติมมากกว่าที่เป็นเวเฟอร์ แต่ว่ามันไม่มีไง มันหมดไง เราไปแบบช่วงบ่ายแล้วอะ เราจองเวลาที่ค่อนข้างจะสาย แล้วก็ทุกคนน่ะเขาไปยืนรอหน้าร้านกันหมดแล้วอะ แต่ว่าอันเนี้ยเราก็ต้องจองก่อนนะ เราต้องแบบว่าจองในอินเทอร์เน็ตก่อนถึงจะไปกินได้ แล้วเราก็ค่อยไปสั่งอาหารหน้าร้านเอา แต่เราอะไปสาย เมนูนั้นก็เลยหมดแล้วนะ เราก็เลยต้องสั่งเป็นเวเฟิลแล้วก็อาหารหลักของเราก็จะเป็นข้าวห่อไข่นะ ตามชื่อมันก็คือออมูไรซ์แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ ก็เป็นสไตล์ของทางคาเฟ่สุดน่ารักแบบนี้ เราจะมารีวิวแบบจริงใจกันนะ ก็คือว่าถ้าถามความอร่อยก็คือเต็มสิบอะให้ห้าแล้วกัน <laughs> มันแล้วแต่คาเฟ่ด้วยนะ บางอันน่ะเหมือนกับว่าเขามันแพงก็จริง แต่ว่ามันอร่อยด้วยไง แล้วมันก็น่ารักด้วยไง แต่ว่าอันนั้นก็คือแบบต้องเป็นแบบขั้นเซียนอะบอกไม่ถูกอะ แต่ถ้ามันเป็นอารมณ์ประมาณแบบเนี้ย มันจะความอร่อยก็คืออาจจะไม่ค่อยจะมีเท่าไรอะนะ เน้นความน่ารักสดใสของน้องนะคะ ส่วนราคาก็ก็แรงนะคะ แต่เราก็ เออ เราไม่ได้กินบ่อยๆ ใช่เปล่า แล้วมันก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิต <laughs> เป็นหนึ่งในความทรงจำ เราก็เลยอะสั่งมาอะลองดู ลุ้นเผื่อมันจะอร่อย แต่พอกินเข้าไปก็คือแบบ อืม แล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาไปกินพวกคาเฟที่เขาเป็นติ่งอะ เขาก็จะเตรียมตุ๊กตาหรือว่าเตรียม standee ในการไปถ่ายรูปคู่กับอาหารสุดน่ารักด้วย ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้ในส่วนนี้มานะ เราก็เลยหิ้วน้องมาด้วยค่ะ หิ้วมาเลย ห้า ตัวใช่ไหม ลองนับซิ ห้า หรือเปล่า <laughs> ปกติแล้วน้องก็จะวางตั้งอยู่ในห้องเฉยๆนะไม่มีอะไร เพราะว่าไม่กล้าเอาออกมาแขวนเดี๋ยวกลัวมันดำกลัวมันสกปรก แต่ครั้งนี้เราเอามาเพื่อถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยพาน้องออกมาเดินเล่นนะ จริงจัง จริงจังขั้นสุด คือเราต้องสุดกว่าคนญี่ปุ่นให้ได้ เขาเอามาแค่ตัวสองตัวมากินกับเพื่อนกุ๊กกิ๊กออกมาโชว์กันถ่ายรูปกัน เรานี่มาคนเดียวจัดไปเลยจ้ะมายกแก๊ง แค่ถ่ายรูปถ่ายคลิปก็ปาไปเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะ เรามาคอนเทนต์นะ เราไม่ได้มาเพื่อกิน แล้วถ้าเป็นคาเฟ่อะไรแบบนี้เขาก็จะกำหนดเวลาในการกินด้วยนะ อย่างบางที่เขาอาจจะให้แค่ เก้าสิบ นาทีเท่านั้น เพราะว่ามันต้องมีแบบว่ารอบถัดไปที่เขาต้องรองรับลูกค้าต่อ ฉะนั้นเราก็ต้องทำเวลาให้ดีนะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ ความน่ารักให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะ ถ้าชอบคลิปกินคลิปเที่ยวแบบนี้ก็กดติดตามกันได้เลยนะ ถ้ามีโฆษณาก็ฝากดูให้จบด้วยนะ เป็นกำลังใจให้โซนทำคลิปต่อๆไปได้ดีเลยล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาตาเนะ บาย